สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ครอบครัวเครือข่ายทุกท่านนะคะ เมย่าค่ะจากทีม Channel Management ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องจะมาขอความร่วมมือค่ะ ทุกๆสาขาเลยนะคะ ก็คือเรื่องที่เราเกริ่นไปกันตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วนะคะ และก่อนอื่นเลยค่ะ เมย์ขออนุญาตชื่นชมนะคะ โครงการ เอส ดับเบิลยู ดี นะคะ และกิจกรรม Clean and Clear เนาะจากสำนักงานภาคอุดร รวมถึงคลิปโมเดลค่ะ จากพี่ๆสาขาเชียงคานสำนักงานเขตเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ และนั่นก็คือเรื่องของ Branch Standard ค่ะ การทำให้สาขาของเรานะคะ อยู่ในมาตรฐานเดียวกันทุกๆสาขา พร้อมให้บริการลูกค้าอย่างมืออาชีพค่ะ ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรเราค่ะ และเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวเรานะคะ ขอเริ่มจากเรื่องนี้ค่ะ โต๊ะสะอาดงานไม่สะดุดบริการสุดประทับใจค่ะพี่ๆอ่าจัดโต๊ะอย่างไรให้เลิศให้ปัง ลูกค้ามองปุ๊บนั่งปั๊บโอ้ขายได้เลยนะคะ ก็อยากจะขอให้พี่ๆสาขาค่ะ ดูแลโต๊ะของเรานะคะ เคาน์เตอร์บริการให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ วางอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้อย่างเป็นระเบียบนะคะ และเก็บเข้าที่เมื่อไม่ใช้แล้วนะคะ เช่นเอกสารต่างๆ ถ้ายังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะคะ เราก็เก็บไปก่อนนะคะ บนโต๊ะค่ะควรจะโล่งพอที่จะมีพื้นที่นะคะ รับบริการลูกค้า บางทีเราต้องนำเสนอเนาะผลิตภัณฑ์หรือให้ลูกค้าเซ็นเอกสารค่ะ และสุดท้ายค่ะพี่ๆค่ะไม่วางของใช้ส่วนตัวค่ะ กระเป๋าถือแก้วน้ำนะคะ อาหารขนมค่ะ ไม่วางค้างไว้บนโต๊ะนะคะ ซึ่งอยากจะรบกวนพี่ๆนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ ดูแลโต๊ะเคาน์เตอร์ของเราค่ะ เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของธนาคารกรุงไทยค่ะอ่าและเรื่องที่จะเล่ากันต่อนะคะนี่เลย ป้ายเยอะมาก ป้ายและสื่อที่สาขาของเรานะคะ เยอะจริงๆค่ะ เราควรจะนำป้ายเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนดีนะคะพี่ๆอ่ะอย่างภาพนี้นะคะต้องเป็น mock up ขึ้นมานะ เป็น stand-in นะคะ นี่เลย ปึ้งว่าวางแบบมิดนะคะ ป้ายวางมิดเคาน์เตอร์ เราทำอย่างไรค่ะ นี่ค่ะ ถ้าพี่ๆมีบอร์ดประกาศแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถค่ะนำป้ายนะคะ เอาเอกสารในป้ายนะคะ ไปใส่ห่วงค่ะที่บอร์ดประกาศตรงช่องประชาสัมพันธ์ค่ะ โดยสามารถนะคะวางสื่อซ้อนซ้อนกันในห่วงได้เลยนะ เพื่อเคาน์เตอร์บริการของเรานะคะ จะได้ไม่หนาแน่นจนเกินไปค่ะสำหรับสาขาที่ไม่มีบอร์ดประกาศแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถค่ะ เลือกสื่อค่ะ ไม่เกิน สอง ป้ายนะ ใส่อะคริลิกนะคะ และวางบนโต๊ะหรือเคาน์เตอร์ของเราเนาะไม่เกิน สอง ป้าย และไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องวางทุกเคาน์เตอร์ สื่อที่ซ้ำกันเราก็เอาออกก็ได้นะคะ และก็รบกวนพี่ๆสาขาค่ะ เช็คสื่อที่หมดอายุค่ะ ก็ให้ทิ้งไปนะคะ และก็เช็คนะคะ อัปเดตสื่อให้เป็นปัจจุบันด้วยค่ะอ่าจุดสำคัญค่ะ นั่นก็คือป้ายใบอนุญาตและป้าย WeCare ค่ะพี่ๆป้ายนี้นะคะต้องวางไว้หน้าสุดของเคาน์เตอร์ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆสาขาทำได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆสาขาเลยนะคะ ต่อมาจากเรื่องป้ายมาที่เรื่องเสื้อสูทค่ะ คือบางครั้งเราอาจจะลืมอากาศร้อนถอดไว้วางไว้ใกล้ๆ และส่วนมากค่ะ มักจะไปอยู่ที่พนักเก้าอี้แบบนี้นะคะ ก็จะขอความร่วมมือค่ะพี่ๆสาขาค่ะ สูทที่ไม่ได้ใส่นะคะ อยากจะให้เก็บให้มิดชิดค่ะ เก็บไว้เป็นส่วนตัวนะคะ เพื่อลูกค้ามองเข้ามานะคะ จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของธนาคารค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดค่ะ ทำอย่างไรกับเคาน์เตอร์ที่ปิดบริการนะคะ ไม่เปิดทำการไม่มีคนนั่งนะคะ ตรงนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เราขอความร่วมมือไม่วางป้ายเรียงกันเพื่อปิดเคาน์เตอร์นะ แต่เรามีป้ายที่ถูกต้องให้ค่ะ ซึ่งก็คือป้ายนี้นะคะ พี่ๆสาขาสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ป้ายนี้จะเขียนว่าโปรดใช้บริการช่องถัดไป หรือป้าย close นั่นเองนะคะ ดาวน์โหลดได้ที่ Intranet ของเราที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ Intranet ค่ะ ผลิตภัณฑ์และบริการ ผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้ารายย่อยค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสาขาค่ะ Branch Information Branch Standard และป้ายประกาศ ป้ายประกาศ ป้ายแจ้งปิดช่องบริการค่ะ นี่เลย และเราก็จะได้สาขาที่สวยงามนะคะ เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ พร้อมให้บริการลูกค้าสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดีของธนาคารกรุงไทยเราค่ะ อ่าขอสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่ง โต๊ะสะอาดงานไม่สะดุดบริการสุดประทับใจค่ะ ถ้ามีป้ายประกาศนะคะ สามารถติดที่บอร์ดได้ ที่ไม่มีบอร์ดนะคะ สามารถเลือกไม่เกิน สอง ป้ายประกาศวางที่เคาน์เตอร์ค่ะ เคาน์เตอร์ที่ปิดทำการนะคะ ให้นำป้าย close สามารถโหลดได้ใน intranet ค่ะ วางไว้บนเคาน์เตอร์ที่ปิดบริการค่ะ โต๊ะทำงานของเรา เคาน์เตอร์ทำงานของเรานะคะ วางเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้และเก็บเมื่อไม่ได้ใช้งานค่ะ อ่าจบแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะ อยากจะขอความร่วมมือนะคะ พี่ๆทุกสาขานะคะ ช่วยกันดูแลบ้านหลังที่สองของเราให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของธนาคารกรุงไทยค่ะ และสุดท้ายค่ะ เมย์ขออนุญาตอวยพรให้พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ดูอยู่ดูนะ อยู่ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะเตรียมมาอย่างดีอ่าขอให้เงินเข้าเหมือนงานที่เข้ามา ขอให้ยอดขายทะลุเป้าตั้งแต่ไตรมาสนี้ค่ะ แล้วไปลุ้น Lucky Draw ในช่วงถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ